A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับนายไข่เนยกันแล้วแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีมาแนะนำเกี่ยวกับอ่าการหาเพชรฟ้านะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการหาเพชรฟ้าแล้วก็เพชรชมพูนะครับผมว่าจะหามายังไงนะครับผมบางคนสงสัยว่าทำไมตัวฟรีของผมเนี่ยทำไมถึงมีเพชรฟ้าเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าเพชรฟ้ามันเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ผมเพชรฟ้าสองหมื่นนะ แล้วก็เพชรแดงเนี่ยของผมสามร้อยกว่า เคนะครับผมอ่าอันนี้จริงๆผมไม่ได้เติมสักบาทเลยนะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกผมยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่ได้เติมสักบาทเดี๋ยวไปเช็คกันดูนะครับผมว่าเติมหรือเปล่าเนาะ อ่าแล้วก็ตอน ซี บี ที ผมก็ไม่ได้เติมด้วยเห็นไหมแพ็คยังอยู่ครบนะครับผมแพ็คยังอยู่ครบเลยตัวนี้เป็นสายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วแพ็คนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับผมแพ็คนี้ก็ยังอยู่ครบเลย ยังไม่ได้เติมเลยตรงนี้ผมไม่รู้จะแลกไปทำไมนะผมเดี๋ยวต่อไปก็ต้องเปลี่ยน <laughs> ตอนนี้เป็นตัวรองก็เลยไม่ได้เติมนะครับผม เนี่ยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าจะเราจะไปหาเพชรฟ้ามาจากไหนนะครับผมโอเคไปชมกันเลยนะครับผมก่อนจะรับชมกันผมรบกวนคนละอ่ากดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อผมจะได้แนะนำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆชมกันนะครับผมโอเคไปชมกันเลยโอเคครับผมเพชรฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะผมเราสามารถซื้อได้เนาะเพชรฟ้าสามารถใช้เพชรชมพูซื้อได้นะผมแต่ว่ามันจะมี limit อยู่นะครับต่อวันว่าซื้อได้เท่าไหร่นะครับผมอ่ะลองเช็คตรงนี้นะผมนี่ Today Diamond Purchase นะครับผมเออ limit ต่อวันของผมตอนนี้ผมซื้อไปแล้ววันนี้ศูนย์แล้วนะผมอ่าเดือนนี้ยังซื้อได้อีกหนึ่งหมื่นนะครับผมอ่า นี่เช็คตรงนี้ได้เลยนะผมอ่า จริงๆอ่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยจะจะชัดเจนกว่านี้นะ นี่ครับผมอ่าเห็นข้อนี้ไหมครับผมอ่าการซื้อนะกฎของการซื้อนะครับผมเนี่ยสามารถซื้อเพชรฟ้าอ่า diamond นะครับผมได้ ห้าพัน เพชรต่อวันนะครับผมซึ่งเดือนหนึ่งอ่ะจะจำกัดแค่ สามหมื่น อ่าเพชรฟ้านะครับผมคือเดือนหนึ่งอ่ะเราสามารถซื้อได้ สามหมื่น เนาะเดือนนี้ผมซื้อไป สองหมื่น แล้วยังขาดอีกหมื่นหนึ่งนะครับผมพอดีมันมันจะตัดรอบเดือนแล้วผมก็เลยต้องรีบซื้อเพชรฟ้าเนาะเดี๋ยวเดือนหน้าจะซื้อได้อีก สามหมื่น นะครับผมประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเงื่อนไขของมันนะครับผมคือ <laughs> คือผมไม่ได้เติมจริงๆนะผมบางคนว่าผมเติมนะผมขออภัยนะผม <laughs> ยังไม่ได้แจ้งนะโอเคนะผมของที่ผมหามานี่คือส่วนใหญ่ผม pre-order หมดเลยนะอ่าเนี่ยพวกแมงทองเนี่ยเซตแมงทองนี่ผมก็ pre-order พวกอย่างอื่นก็ pre-order หมดเลยคือช่วงแรกที่เพื่อนเพื่อนเปิดเกมมาคือเขาเรียกอะไรอ่ะเพชรเพชรชมพูมันจะหาง่ายนะครับผมอ่ะเราได้วิธีไหนบ้างเราไปชมกันเลยนะครับผม โอเค อ่าอย่างแรกนะผมอย่างแรกอ่าดันประจำวันนะผมดันประจำวันที่ที่หาได้มีมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม อันนะครับผมอ่าอย่างแรกคือ ซี โอ ซี Mission เนาะ ซี โอ ซี Mission ไปไปดูกันว่าได้ยังไงนะครับผม โอเค ซี โอ ซี Mission เนี่ยผมทำตั้งแต่วันแรก วันแรกที่เปิดเซิร์ฟเลยเนาะ จะได้นี่ผมทำ quest อันนี้ มันจะได้เหรียญอ่าสุ่มการ์ดมานะผม วันละสิบเหรียญเนาะ ซึ่งผมตั้งขายตั้งแต่วันแรกเลย วันแรกอ่าเหมือนจะแพงกว่านี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเหรียญเหรียญเหรียญสุ่มการ์ดมันมันราคาเท่าไหร่นี่ เหรียญละพันห้านะครับผมสิบเหรียญวันหนึ่งเราก็หาได้หมื่นกว่าแล้วนะ เฉพาะเหรียญนี้นะครับผมอ่าผมไม่ได้ไปเปิดเองเลยเหรียญนี้หมื่นกว่านะครับผม แล้วก็อันต่อไปที่เราหาได้คือเหรียญวาคารี่นะครับผม เหรียญวาคารี่หาได้จากไหน เหรียญวาคารี่หาได้จากการลงดันประจำวันนะครับผม นี่ดันประจำวันอยู่ไหน อยู่ตรงนี้เลยครับผม daily อ่า daily instance อันนี้นะครับผม เป็นดันบอสนะ เป็นดันบอส อ่า เราสามารถหาเหรียญวาคารี่ได้จากนี่นะครับผม วันหนึ่งอาจจะหาได้ห้าถึงหกเหรียญเนาะ บางคนโชคดีหน่อยอาจจะได้สิบเหรียญเลยก็ได้นะครับผม อืม ตรงนี้เหรียญละเท่าไหร่เราเราไปเช็คกันเช็คราคากันนะครับผม อ่า เหรียญวาคารี่เหรียญละพันหกนะครับผม อันนี้ก็ได้อีกหมื่นหมื่นกว่าๆนะครับผม สองเหรียญนี้ก็สองหมื่นแล้วนะต่อวันนะครับผม อ่า แล้วได้มาจากไหนอีกบ้างนะครับผม อ่า เหรียญ อ่า เหรียญนี่เหรียญปลานะครับผม เหรียญปลา ไอ้ตรงนี้ได้มาจากการทำ quest ตรงนี้นะครับผม อ่า ด้านข้างนะเพื่อนๆมาดูได้เลยนะ เป็น daily quest นะครับผม นี่ อ่า เป็น quest ประจำวันให้เราตกปลาเนาะ ให้ทำ quest นี้เลยทำ quest นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงนะครับผม โอเคครับผม เวลาเรากดตัว quest นะเขาเขาจะอ่านำทางมาให้เราสู่ สู่ตัวนี้นะ ตัวตัวแมวนะครับผม ตัวแมวตัวนี้นะครับผม แล้วก็เราก็อ่าส่งส่งปลาสิบตัวนะ แต่เราต้องไปส่งมาก่อนนะ อ่า เราไปตกมาก่อนนะครับผม ส่งปลาอะไรก็ได้สิบชิ้นเนาะ อันนี้ผมมีหญ้านะผมที่ไม่ได้ใช้เนาะ ผมก็ส่งไปเลย อ่าสิบชิ้น มันก็จะให้เราทำ quest ต่อนะครับผม ให้เราไปตกปลาเพิ่มนะ อ่า มันเป็น quest ประจำวันนะผมเพื่อนมาทำได้ทุกวันนะ หาตังค์ได้ทุกวันนะผม เพชรเพชรชมพูหาไม่ยากเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆขยันเนาะ อ่า นี่เวลาเราตกปลาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเหยื่อเนาะ เราจะตกโดยใช้เหยื่อนี่หนอนสีรุ้งนี่ครับผม แล้วก็ตกไปเลย โอเคนะครับผม อ่า ตกไปครับผม นะเขาจะบอกว่าเราจะได้ปลาขนาดไหน แล้วก็อยู่ใน rank หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้อยู่ใน rank เนาะ แต่อยู่ใน rank นี่โอกาสยากมากเลยครับผม เพื่อนๆสามารถ อ่า ปล่อย แล้วก็ตกต่อได้นะครับผม ปล่อยแล้วก็ตกต่อได้อีกนะครับผม ได้สิบครั้งเนาะ อันนี้คือตกแล้วไม่เสีย stamina เนาะ ของ quest ประจำวันนะครับผม โอเค เห็นไหม ไม่อยู่ใน rank อีกแล้ว อันนี้ก็ตกไปได้เก้าครั้งเลยนะ แต่ผม อ่า ไม่อยากตกแล้ว <laughs> เพราะมีโอกาสแบบน้อยมากที่จะติด rank นะครับผม เราจะได้ของดีกว่าเดิมด้วย อ่า ผมก็ซื้อไปเลย อ่า ตกไปเลย ตกไปเลยนะครับผม แล้วก็ไปส่ง quest เนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้เหรียญปลามาสิบเหรียญเนาะ โอเค นี่ไงครับผม แล้วส่ง quest นะเห็นไหม เราได้เหรียญปลามาสิบเหรียญแล้ว ทีนี้เราก็ตั้งขายได้เลยนะครับผม ช่วงวันแรกๆอ่ะ จะมีคนแบบอยากได้เบ็ด auto เยอะนะครับผม อันนี้สามารถแลกเบ็ด auto ได้นะ อ่า เราก็ขายราคาต่ำไปเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราต้องเช็คราคาก่อนนะต่ำสุดมันห้าร้อยสิบสี่เราขายห้าร้อยยี่สิบห้าพอนะครับผมโอเค นี่ก็ได้มาอีก ห้าพัน นะครับผมได้มาอีก ห้าพัน เนี่ยเห็นไหมไม่ยากเลยจริงๆแล้วอ่ะอย่างต่อไปนะครับผม คือเหรียญวาคารี่ก็บอกไปแล้วเนาะอย่างต่อไปคือเวลาเราลงดันน่ะเราจะได้ของมานะตั้งแต่ขั้นอ่าเวลาลงดันแมงทองเราก็จะได้อาวุธแมงทองมาถูกปะผมขายหมดนะช่วงแรกอะยกเว้นอาชีพตัวเองผมจะเก็บไว้แต่ว่าอาชีพอื่นเนี่ยผมขายหมดเลยนะครับผมอ่าช่วงแรกๆอ่ะมันแพงกว่านี้นะครับผมอืมอย่างเช่น ดันแมงทองดันแมงทองแรกๆอาจจะแบบหลักหมื่นขึ้นทุกชิ้นนะหลักหมื่นขึ้นทุกชิ้นผมก็ขายหมดเลยคือวันหนึ่งช่วงแรกผมหาได้ประมาณแสนถึงสองแสนเลยนะผมช่วงแรกแล้วก็พอมาดันเรกดันเรกก็จะแพงกว่าเดิม ดันเรกอ่าเป็นอันนี้เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะผมอ่าดันเรกจะสองหมื่นแล้วเห็นป่ะเพื่อนๆคือหาเพชรฟ้าไม่ยากนะผมเคย drop อ่าธนูมา drop ของฟ้ามาอันละสองหมื่นอ่ะผมขายได้ห้าอันนะครับผมเฉพาะของจากบอสเนี่ยผมก็ได้แล้วแสนหนึ่งครับผมคือวันหนึ่งหาสองแสนได้ไม่ยากเนาะมาดูได้เลยว่าผมหาไปมาเท่าไหร่แล้วนะนี่ week นี้ผมหาไปทั้งสิ้นเจ็ดแสนกว่าแล้วนะครับผมที่ผมขายได้นะ ผมหาได้เยอะมากทุกคนดูดิเออแต่ว่าเวลาเราขายแบบมันจะมีภาษีอยู่นะครับผม ภาษีดูยังไงอ่านี่ตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าแสนนะอันนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะศูนย์ถึงห้าแสนเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมห้าแสนถึงหนึ่งล้านเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากหนึ่งล้านนี่คือโอ้โหเสียภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ในช่วงเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับผมเราจะลดภาษีได้ไงมาดูที่กาฟ้านะครับผมตัว วี ไอ พี นะครับผม นี่ตัว วี ไอ พี กาฟ้าตรงนี้เลย นะเราจะลดภาษีได้นะครับผม นี่ อ่า Exchange Center Low Tech เนี่ยอีก ห้าแสนนะครับผมคืออีก ห้าแสนเนี่ยเราเสียภาษีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้สามารถลดภาษีได้นะสำหรับเพื่อนๆที่มีงบเติมนะครับผมแต่ผมไม่เติมนะ อ่าตัวนี้ผมไม่ได้เติมผมเติมอีกตัวหนึ่งครับผม <laughs> ตัวนี้ผมไม่ได้เติมนะผมก็เลยไม่ไม่ได้ใช้นะครับผมอืม ซึ่งอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ที่ผมหาเงินเนาะคือขายของบอสนี่เห็นไหมชิ้นละสองหมื่นชิ้นละหมื่นชิ้นละสองหมื่นสองหมื่นนี้ไม่รวมประดับนะประดับก็ได้อีกเหมือนกันนะครับผมคือขายได้หมดทุกอย่างนะครับผมเพื่อนๆของที่ไม่ได้ใช้แต่ว่าพวกหินอัปเกรดที่เราไปขุดแร่มาอย่างนี้ผมไม่ได้ขายเนาะผมเก็บไว้อัปเกรดตัวเองนะครับผมอันนี้ไม่ได้ขายขายเฉพาะพวกนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วก็เพื่อนๆสามารถแลกได้นะแลกได้ซื้อเพชรฟ้าได้เลยตรงหัวข้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมวันหนึ่งเราจะซื้อได้ ห้าพัน นะครับผมเดือนหนึ่งจะซื้อได้ สามหมื่น แต่ของผมเหลือแค่หมื่นเดียวแหละอ่าก็สอดคล้องเห็นไหมอ่าเพชรฟ้าผมมี สองหมื่น นะครับผมรายเดือนผมขาดอีกหมื่นหนึ่งก็ สามหมื่น ต่อเดือนนะ อ่าประมาณนี้ครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็ผมรบกวนนะครับผมกด Subscribe กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากมากๆนะครับไว้เจอกันนะครับผมในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ